เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินช่วงนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก หากทำงานอะไรก็ยิ่งได้เงินเยอะ หากหวังโชคลาภช่วงนี้ก็มีลุ้น เรื่องของการงานดวงการงานของคุณดีแบบต่อเนื่อง ความเป็นเดอะสตาร์ในตัวคุณยังพุ่งไม่หยุด แต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักยังอยู่ในเกณฑ์ดี เพียงแต่มีเรื่องจุกจิกใจก็เท่านั้น ส่วนคนโสดตอนนี้จริงๆแล้วมีคนด้อมๆมองๆคุณอยู่ แต่คุณยังไม่รู้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน คนเกิดวันจันทร์ยังหาเงินได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา แต่พอมีรายจ่ายเข้ามาถึงกับตกใจ เพราะมีบิลยาวเหยียด เรื่องของการงานขอเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันจันทร์จะทำอะไรในตอนนี้เต็มที่ได้เลย เพราะคนเกิดวันจันทร์มีงานถาโถมเข้ามาแถมเป็นงานที่ละเอียดอ่อนมากอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักตอนนี้สายใยแห่งความผูกพัน คุณแน่นแฟ้นมาก ต่อให้มีปัญหามาขนาดไหน คุณก็สามารถรับได้ ส่วนคนโสดตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอความรักดีๆ ผ่านเข้ามาในชีวิตอีกไม่ช้า ที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คนเกิดวันอังคารมีเงินทองอู้ฟู่ยิ้มรับหน้าบานเลยทีเดียว ของการงานตอนนี้งงๆไปหมด เพราะงานของคุณเข้ามาเยอะมากมายทำให้คุณจะคิดจะทำอะไรก็มีแต่เรื่องปวดหัว แต่ก็จะผ่านไปได้แบบไม่น่าเชื่อ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักอารมณ์ไม่แน่ไม่นอนกันอยู่ดีๆ แล้วตีจากกันเฉย ส่วนคนโสดตอนนี้สวรรค์กำลังเปิดทางให้คุณแล้ว ส่งคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน แม้ว่าเป็นดวงเศรษฐีอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่คุณก็อย่าประมาทเด็ดขาด เรื่องของการงานตอนนี้การงานที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้าไม่นานนี้ คุณรอรับงานใหม่ได้เลย แต่คุณสามารถจัดการได้ทุกอย่าง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังดำเนินชีวิตไปได้สบายๆเรื่อยๆ ส่วนคนโสดหน้าหนาวปีนี้ไม่เหงาอีกแล้ว เพราะจะมีคนเข้ามาดามใจหัวใจของคุณ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินตอนนี้คนเกิดวันพฤหัสบดี จะปังมากๆ ปังแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียว มีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงานตอนนี้ยิ้มรับสดใส เพราะความสุขความสมหวังในหน้าที่การงาน คุณจะขยันทำอะไรก็มีความก้าวหน้าเต็มไปหมด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักและดูแลกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสดโลกจะกลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้ง เพราะคนที่คุณรอคอยกำลังปรากฏตัวอยู่ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินคนเกิดวันศุกร์มีปัญหา เรื่องเงินตอนนี้ทุกอย่างจะคลี่คลายไปหมด เพราะเงินเข้ามาแบบต่อเนื่อง เรื่องของการงานเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลย เพราะคุณจะต้องเจองานหนักงานบิ๊กเข้ามา และคุณอาจจะต้องเหนื่อยอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคุณทั้งสองคน เชื่อมั่นในความรักของกันและกันได้เลย ส่วนคนโสดตอนนี้ดันไปตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของแล้วรู้ตัวก็เผลอใจไปให้เขาเสียแล้วสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน การเงินของคุณขาเข้ายังดีไม่สะดุด อย่าเพิ่งใช้จ่ายตามใจ เพราะจะมีวี่แววว่าจะมีรายจ่ายบานพไทยอย่างแน่นอนในปลายปี เรื่องของการงานช่วงนี้คุณจะมีความเก่ง บวกดวงของคุณเฮงอะไรอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ยังดีอยู่ตลอด และคุณและคนรักยังคอย take care กันและกันเสมอไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดคนที่ใช่กำลังจะปรากฏตัว เตรียมตัวแต่งสวยหล่อรอได้เลย ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ